สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Toyota นะครับ Altis นะฮะอัปเกรดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Bi LED นะฮะโฉมใหม่ล่าสุดสว่างกว่า 20 เท่าฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คันนี้ติดตั้ง Daytime Running Light ไว้ด้วยนะฮะ เป็นแบบ S8 Crystal นะฮะ เปิดไฟ on ฮะ เมื่อ on กุญแจนะฮะ ไฟจะวิ่งไปกลับจนกว่าจะเต็มเส้น แล้วก็มี Daytime Running ขึ้นแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะ จบ Daytime ด้วยเปิดไฟเลี้ยวฮะ เปิดไฟเลี้ยวจะเห็นว่าไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential นะฮะ เลี้ยวแบบสไตล์ Audi เลยนะครับ โอเคฮะ ปิดไฟเลี้ยวฮะ โอเคครับ เปิดไฟวงแหวนครับ นี่ฮะ วงแหวนเปิดพร้อมไฟหรี่นะฮะ ตัวนี้ฮะ Daytime เปิดพร้อมสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟวงแหวนเปิดพร้อมไฟหรี่ฮะ ไฟหน้าครับ เปิดครับ เนี่ยฮะ เราจะเห็นว่าเวลาเราเปิดไฟหน้ามันจะติดเลยทันทีนะฮะ เพราะว่าเป็น LED ฮะ แตกต่างจากซีนอนที่ต้องรอให้บาลาดทำงานก่อนนะครับ ตัวนี้สว่างกว่า 20 เท่านะฮะ นี่ฮะ นี่เรามีเครื่องวัดเลยนะฮะ เครื่องล็อกไปแล้วฮะ สว่างเกิน 200 แน่นอนฮะตัวนี้ฮะ โอเคนะครับ อันนี้เป็น daytime running นะฮะ กล่องแบบนี้ฮะ อันนี้ครับ Bi LED ฮะ เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์รุ่นใหม่ฮะ รับประกันถึง 2 ปีเต็มฮะ สว่างกว่า 20 เท่าแน่นอน สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ ต้องการให้ไฟมีความสว่างมากกว่าเดิมนะฮะ สนใจนะฮะ inbox สอบถามทาง Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตามต่อที่หน้าร้านสักครู่นะฮะ โอเคนะครับ เรามาต่อที่หน้าร้านฮะ เห็นไหมฮะ แสงที่ไปนะเป็นแสงสีขาว 6,000 Kelvin Color ฮะ ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับ ดูนะฮะ ชัดเจนมองชัดคมแบบนี้ฮะ เปิดไฟสูงฮะ พอยกพอม่านเปิดนะฮะ โอ้โห ไปไกลอีกเป็น 10 เมตรเลยนะฮะ อันนี้จากม่านเปิดแล้วนะฮะ ปิดม่านครับ เนี่ยปิดม่านนี่ฮะนี่เส้นไหมฮะ เส้นคมนะฮะ ใส่แล้วไม่ต้องกลัวว่าแยงตาคันอื่นนะฮะสำหรับใครที่กำลังเล็งอยู่นะฮะ ไวเลยนะฮะ ตัวนี้ฮะ LED รุ่นใหม่นะครับ สนใจ inbox ได้เลยนะครับ ขอบคุณ FC และพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ